คือความสุขเล็กๆที่ตรงนี้ เติมความอบอุ่นด้วยรอย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟานาก็อยู่กับผู้โชคดีนะคะ ได้รับรางวัลใหญ่จากร้านNARATHONGโฮมเซ็นเตอร์นะคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave i คันที่ หก เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
ก็คงจะก็คงประมาณดีใจประมาณนั้นนั่นแหละ
ค่ะ อยากให้ลูกค้าเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้บริการของร้านเราเยอะๆค่ะ
ก็คงประมาณว่าช่วยอุดหนุนนั่นแหละ
อ่า เพราะว่าสินค้าของเราก็มีหลากหลาย
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ ที่ท่านได้มาใช้บริการของร้านNARATHONGโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนที่ร้านบ่อยๆนะคะ และต่อไปเราก็จะมีรางวัลอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ใช่แล้วเราจะมีรางวัลทุกๆซีซั่น
จ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับรางวัลจากร้านนาราทรนะคะ ก็เชิญชวนจากสินค้าในร้านก็มีราคาถูกเยอะ แล้วก็สินค้าใหม่ๆ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมครับครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมได้เป็นผู้โชคดีท่านหนึ่งครับที่ได้รับทีวีจากร้านNARATHONGโฮมโปรครับผม
โฮมเซ็นเตอร์
โฮมเซ็นเตอร์ผมขออภัยด้วยครับซึ่งซึ่งผมก็ไม่เคยคาดคิดเลยนะครับว่าจะได้อ่าจะได้ของ
ค่ะ
ทดแทนสมนาคุณกลับมาอีกทีนึงอะไรนะผลกำไรใช่ไหมครับครับผมก็มีความปิติยินดีมากๆครับผมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มามาซื้อของที่นี่คือไม่ไม่ไม่กี่ครั้งเองครับผมแต่ว่ามันก็ยังได้นะครับคืออยากจะให้พี่น้องชาวนาราถ้าหากว่าอยากจะสร้างบ้านหรือว่าอยากจะอยากจะได้ของตกแต่งบ้านอะไรก็อย่าลืม
นึกถึงเรา
นึกถึงเรานะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ได้รับโชคครั้งนี้ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาซื้อของที่NARATHONGกันเยอะๆนะคะ เข้าให้จริงค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางร้านNARATHONGนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็มั่นใจกับทางร้านNARATHONGเช่นกันนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาซื้อสินค้าที่ร้านNARATHONGรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้รางวัลตู้เย็นจาก
ร้าน
จากร้านNARATHONGค่ะอยากให้ทุกคนแวะมาซื้อกันเยอะๆที่ร้านNARATHONGค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้รางวัลในครั้งนี้
ค่ะ
และอยากให้
เชิญชวนทุกคน
เชิญทุกคนมาซื้อที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ใช่แล้วเพราะว่าที่NARATHONGนะคะ มีสินค้าคุณภาพนะคะ เยอะมากๆแล้วเจอกันที่NARATHONGโฮมเซ็นเตอร์นะคะ
ใส่ใจบ้านเข้าใจคุณ ที่NARATHONG